ภายในบ้านของช่างภาพวัยเกษียณ ภาพถ่ายเก่าๆวางทับซ้อนกันบนโต๊ะ มันถูกวางอย่างไม่เป็นระเบียบ เหมือนพวกมันไม่ได้ถูกสนใจ มีเพียงภาพใบเดียวที่ถูกวางแยกออกมา ภาพภาพนี้เป็นภาพขาวดำของหญิงสาวคนหนึ่ง ใบหน้าของเธอซีดเซียว ดวงตาจ้องมองกล้องด้วยความเศร้า ช่างภาพได้ถ่ายภาพนี้ไว้เมื่อหลายปีก่อน ขณะที่เขาเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆทั่วโลก เขาได้พบกับหญิงสาวคนนี้ในหมู่บ้านห่างไกลเล็กๆแห่งหนึ่ง แล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าตนเองถูกสาปให้ต้องอยู่เพียงลำพัง และภาพถ่ายใบนี้จะเป็นเพียงหลักฐานที่บ่งบอกถึงตัวของเธอ และเป็นที่ระลึก หลังจากถ่ายภาพเสร็จ ช่างภาพก็เดินทางกลับออกจากหมู่บ้าน โดยไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของเธอนัก หลังจากนั้นมาไม่นาน เขาก็เริ่มฝันร้าย เห็นภาพหญิงสาวคนนั้นปรากฏตัวในความฝัน และบอกให้เขาทำลายภาพใบนั้นทิ้งซะ ช่างภาพพยายามลืมเรื่องราว แต่ทุกครั้งที่เห็นภาพใบนั้น เขาจะรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว และรู้สึกอึดอัด ยังบอกไม่ถูก เวลาที่จ้องมองตาหญิงสาวในภาพนั้น จนในที่สุด เขาก็ตัดสินใจที่จะนำภาพเนี่ยไปซ่อนไว้ ในที่ไหนสักที่หนึ่งในบ้าน เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเห็นมันอีก ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาควรจะทำลายมันทิ้ง แต่ก็ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ เขายังคงเก็บมันไว้ จนเวลาผ่านไปหลายปี เมื่อหลานชายของเขาเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้าน และบังเอิญไปพบกับภาพถ่ายใบนี้ มันดึงดูดความสนใจของเขามาก เขาชอบที่จะนำภาพนี้มาจ้องมองดู นานๆ มองลึกเข้าไปในดวงตาเศร้าๆคู่นั้น เขารู้สึกแปลกๆ แต่เขาก็ชอบความรู้สึกนี้ และเมื่อวันหนึ่งที่เขาจ้อง มองภาพนี้เหมือนทุกๆครั้งที่เขาทำ เขาถึงกลับผงะ เมื่อเห็นรอยยิ้มที่น่ากลัวปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหญิงสาวในภาพ และคืนนั้นเอง หลานชายของช่างภาพก็ฝันร้ายเช่นเดียวกัน ในฝันของเขา หญิงสาวคนนี้เดินเข้ามาหาเขา ด้วยใบหน้าซูบซีด ที่ค่อยๆหลุดล่อน จนมองเห็นเนื้อข้างใน กับลูกตาที่ค่อยๆทะลักออกนอกเบ้า เธอพุ่งตรงมายืนชี้หน้าเขา ปลายนิ้วของเธอ อยู่ห่างเพียงแค่ปลายจมูก มุมปากที่ฉีกยิ้มกำลังแยกเขี้ยวและยื่นมือเพื่อจะคว้าคอเขา เธอแผดเสียงตวาดใส่ เอาภาพไปเผา เธอพูดประโยคซ้ำ เดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา จนในที่สุดเขาพยายามฝืนตัวตื่นจากภวังค์ เมื่อเขาทำสำเร็จ แต่สิ่งที่ตามมาด้วย คืออาการปวดหัว ปวดเหมือนไมเกรน แล้วมันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เขาฝันถึงเธออีก อาการปวดหัวก็จะรุนแรงขึ้น เวลาผ่านไป แต่เขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น เขาหาหมอทั้งแผนปัจจุบัน ไปจนถึงหมอผี แต่ก็ไม่หาย ในที่สุด เขาเริ่มรื้อหาภาพใบนั้นไปทั่วทั้งบ้าน แต่เขาก็จำไม่ได้ว่าเอามันไปเก็บซ่อนไว้ที่ไหน เขาก็หามันเจอจนได้ ภาพใบนั้น ตกอยู่ที่ใต้เตียง ถึงเขาจะงงว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แต่เขาก็ไม่รอช้า ที่จะรีบคว้าไฟแช็กขึ้นมา แล้วก็จะเผาทำลายมันทิ้งซะ ในขณะที่ไฟกำลังลามเผาไหม้ไปที่รูปภาพของหญิงสาว เขายืนจ้องมองดูด้วยความสะใจ เขาคิดว่า ทุกอย่างจะต้องจบลงในวันนี้ ทันใดนั้นเอง หญิงสาวก็ปรากฏตัวขึ้น และพุ่งตรงเข้ามา พร้อมกับบีบคอเขา แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเครียดแค้นอาฆาต มึงคิดจะทำอะไร มึงจะทำลายกู มึงคิดจะเผากูทิ้งเหรอ มันไม่ใช่แค่นี้หรอกนะ ด้วยน้ำมือของผีร้ายที่บีบคอเขาอยู่ ดวงตาของมันจ้องอยู่ที่เขาด้วยความอาฆาตแค้น มือทั้งสองข้างของเขาตะเกียกตะกาย เพราะกำลังจะขาดอากาศหายใจ เขาไม่รู้จะทำวิธีไหนแล้ว ที่จะหยุดเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขา ในใจก็ได้แต่ภาวนา เอาเลย อยากจะฆ่าก็ฆ่า กูก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมึงแล้วเหมือนกัน รูปที่เหลือของกูอยู่ไหน มึงเอารูปของกูไปซ่อนไว้ที่ไหน นั่นมันพูดว่าอะไรนะ รูปอะไรอีกอะ ก็มีแค่ภาพนี้ภาพเดียว มันจะเอาอะไร ยังไม่ทันจะได้คิดอะไรต่อ ผีร้ายก็เหวี่ยงร่างเขาไปกระแทกที่กำแพงอย่างแรง เขาหล่นลงกระแทกพื้น พร้อมกับมีกล่องอะไรบางอย่าง กระแทกลงมาที่หลังเขาอีกทีหนึ่ง ภาพถ่ายหลายสิบใบ กระจายออกมาจากกล่องที่แตก แผ่หลายอยู่ที่พื้น เหมือนกับความลับที่ถูกเปิด สิ่งที่เขาไม่เคยคิด ว่าลุงของเขาจะทำ มันอยู่ในภาพถ่ายเหล่านี้ นี่สินะ สิ่งที่ผีร้าย หรือผู้หญิงคนหนึ่ง ตามหามาโดยตลอด ตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกว่า ถูกบีบคอหรือหายใจไม่ออก แต่กลับได้ยินเป็นเพียงเสียงร้อง สะอื้น เบาๆ เขาเริ่มจะเข้าใจ ในเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตลอดมา เขาไม่รอช้า ที่จะเริ่มเอาไฟแช็กมาเผาทำลายมันไปทีละใบ ทีละใบ เขาไม่รู้เลย ว่าหลังจากที่ภาพพวกนี้ถูกถ่าย เจ้าของภาพเกิดอะไรขึ้น จนกลายมาเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในภาพถ่าย เพื่อรอวันให้ความลับถูกเปิดเผยและปลดปล่อยเธอ ขอโทษ และขอให้สู่สุคติ จากนี้และตลอดไป